ยูจินโนครับ
My task is not complete.
ก็มาดิครับพี่น้องสุดยอดจริงๆระเบิดไปดิปั๊ม
Taken the lead.
สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านนี่ผมก้องซ่านะครับวันนี้อยู่กันในเกม Overwatch ครับก็วันนี้มีด่านใหม่เข้ามานะครับ Kanezaka Challenge แล้วก็มีฮันโจของเรานะครับใส่แว่นเรียกว่าชิมดะแคสเกมมิ่งของเราไม่ได้เล่นนานนะครับ Overwatch บอกเลยบอกตรงว่าไม่ได้เล่นเลยครับหลังจากที่แบบ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ challenge ใหม่นะ Kanezaka Challenge ก็มีในส่วนของฮันโซนะฮะซึ่งมันเป็น map ใหม่ที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับในส่วนของเซิร์ฟ PTR นะฮะแต่ว่านั้นก็ไม่เล่นจริงจังเพราะว่าไปทางเดินเล่นมากกว่านะครับไหนๆก็เข้ามาแล้ว มันต้องลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนก็รอวัด2นะผมเชื่อทุกคนรออยู่ผมก็รอกันนะ <laughs> เฮ้ยเจอห้องแล้วทุกคนเจอไวด้วยนะครับแม่กะจะเข้าไป warm ซะหน่อย
Now traveling to Kanezaka.
Now traveling to Kanezaka นะมันเพิ่งเข้านะวันนี้ผมอาจเข้าวันแรกเลย
Prepare for battle.
ให้เลยดีอ่ะ
Select your hero.
หลายๆคนต่างแบบพี่เล่นฮันโซเทพจัง โอ้โห มันนานมาแล้วไอ้หนู <laughs> ฮันโซไหมไปหัวร้อนกันดีกว่าหัวร้อนแน่เชื่อผมดิ
Fight.
With every death comes honor.
Taken the lead.
With honor,
เอา
redemption.
โดนได้ยังไงอ่ะ ผมทำได้ยังไงครับทุกคน <laughs> ทุกคนต่างเล่นฮันโซ
Never surrender.
นะทุกคนต่างเล่นฮันโซ
Plant the dragon.
อ้าว เอ้ยทุกคนต่างเล่นฮันโซพอเลิก
Lead lost.
เดี๋ยวไว้เอาได้ skin ฮันโซก่อนถ้ามาเล่นนะฮะ
Justice ain't gonna dispense itself.
บ้าเอ้ย เล่นยากอยู่นะ
Much better.
พี่ต้องตายนะตัวละพี่เอ้ย
Oh, excuse me.
Taken the lead. 15 kills remaining.
อภิมหา
Hold up.
อะไรนักหนาวะเพื่อน
Who's got the hot hand?
ต้องให้จริงจงจริงจังได้เล่นอันนี้เล่นแบบเด่นใหม่จริงนะทุกคนนะ
It'll take more than that. Don't move.
บ้าให้สุดหมด โอ้ ยิงยากเหมือนกันนะ ตายผมบอกเลยว่าริปเปอร์ตายเห็นไหมผมบอกแล้วยิงไป84นะ ตายครับผมโอเค ไม่ได้นานก็ยังโอเคอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าจะยิงไม่ค่อยโดนก็ตาม โว้เพื่อน
10 kills remaining.
โอ้อะไรจะขนาดนั้นพี่น้อง <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยเล่นฮันโซทุกคน
It ain't my time. Whoa there.
นี่เขาปาอย่างนี้เพื่อน แม่มาปาใส่หน้าเหรอ ไม่ได้หรอกครับ อยู่กับดับเบิลคูด้วย
Much better.
แมปนี้มันเรียกได้ว่าแมปนี้ค่อนข้างแบบแคบแหละทุกคนนะมันไม่แคบอะแต่ว่ามัน ห้องมันเยอะนะ
Now, hold on.
ไอ้ยา นัดสุดท้ายเล็งอยู่ตั้งนาน เจอเกนจิเกนจิ มีใครดูเกนจิไหมถามใครวะเนี่ย
It'll take more than that. Don't move.
โอเคเพื่อน
Oh, excuse me. Pardon me.
บ้าเอ้ย
Now, hold on.
ไม่ได้หรอกเพื่อน
Five kills remaining.
จริงจังจัดๆนะ โอ ลิโน
All patched up.
<laughs> โอลิโน โอลิโนแล้วก็หายไปเลยผมว่าตอนนี้คนน่าจะเล่นโอ้ออกกันมาเยอะมากครับ นี่ก็มาการเป็นการเก็บวินนะทุกคนนะ
Feel like a new man.
โอ้โห มันจะโดนอย่างเงี้ยบ่อยนะเล่นเดธแมทก็เป็นอย่างเงี้ย โดนแบบทุกทางฮะทุกทางจะสามารถ
Back in the saddle again.
เอาเราได้หมดฮะซ้ายขวาหน้าหลัง
Lead lost.
It's high.
ตายครับหนึ่งศพครับทุกคน โว้ว แต่แล้วพอจะไม่ยิงก็ไม่ได้ยิงงั้น
Oh, excuse me. Hold up now.
Taken the lead.
ยังไงก็ได้ครับผมไม่ค่อยซีเรียสนะไม่ให้หนึ่งนี่ไม่ซีเรียสครับทุกคน
Well,
เอา1 ใน 4พอ เน้นวิงเน้นวิง
easy.
Two kills remaining.
ระยะไกลยิงผมแล้วแล้วผมตายน้อยกว่าครับ
Whoa there.
One kill remaining.
บ้าเอ้ย อ้าวมีคนแย่ง พวกเขาชนะแน่ๆเลยโอ้แอสซิสผมน้อยเนี่ย
Back into the
ผมได้ว่ะ <laughs>
Lead lost. Top 2 finish.
เฮ้ยแรกเหรอ เฮ้ยผม20อ่ะเพราะว่าแป๊บเดียวเองอะเราอุตส่าห์ดีใจแต่เพลเกมทุกคน ไงแมปใหม่ ถ้าเป็นช็อตนี้ใช่นี่ครับ เออ เออเออเออ เออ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 สุดยอด very good ครับ ไม่ซีเรียสครับ เราเน้นในส่วนของการเก็บ win เอานะฮะ ต่อเล่นตัวอื่นบ้าง
To Kanezaka.
Now traveling to KANEZAKA
Prepare for battle. Select your hero.
ตัวอะไรเดียเกนจิเหรอ ผมเชื่อว่าจะมีคนแบบพี่เล่นเกนจิแล้วครับนะครับผม โอนี้ป่ะเอาเกนจิโอนี้มาบอกเลยว่าแห้งไม่ไหวก็เปลี่ยนเป็นฮันโซแล้วกันนะ <laughs> ฮันโซน่าจะเล่นดีกว่าเกนจินะครับ
1.
Let's go ครับ
Fight.
身を捨てても、名利は捨てず。
พี่อยู่ไหนกันเนี่ย ถามจริง ฮะ โอ้โห ยากจังครับ <laughs> บอกเลยเกนจินี่ผมตั้งใจเล่นกว่าตัวอื่นนะ เพ ราะว่ามัน
Let us hope for a different outcome. その程度か。
Taken the lead.
น้องบอกผมก็งงกันฮะมาเดินไปเดินมางงกันเลือดอยู่ไหนวะเนี่ย เออ
Lead lost.
โอ้ my god
I am here.
ยากจังครับ <laughs> ยังงงแมะอยู่เลยครับทุกคน
I am ready.
Enemy leads.
เอ้า ไม่ได้ได้
15 kills to win.
ไง เอ้า ยากครับ ยากครับทุกคน อีกสักหน่อยแล้วกัน5คิวแล้วเดี๋ยวพอแล้ว
The battle continues. その程度か。本気を見せてみろ。
ตายตาย อ้าว ได้เฉย มียูจินแล้วทุกคน ยูจินโอเค
My task is not complete.
ก็มาดิครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆ ระเบิดไปดิปั๊ม
Taken the lead.
โอ้โหปัดระเบิดนี่เบลเดอะเกมล่าจังหวะนี้จริง
Over.
เบลเดอะเกมล่าจริงเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า อะไรเดีย แอดไหมลองแอดบ้างลองแอดบ้างเล่นหลายตัวครับทุกคน
My business, my rules.
เขายิงตรงไหนเนี่ย
Lead lost. Enemy needs 10 kills to win.
ว้าวไม่หาคนไม่เจอเลยเนี่ย นี่ต่อยหน้าโอ้เพื่อนมาขนาดนี้เลยเหรอครับ <laughs> It's gonna be okay นะ
I'm gonna get you for that.
ตอนแบบเล่นแล้วแบบพี่บอกพี่เล่นตัวเดิมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนตัวมั่ง
Smoke 'em out of there.
โอ้โห แอดผมว่ายากอ่ะเพราะว่ามันต้องเล็งแล้วแมปมันเล็กอะครับ ผมว่าไม่ใช่แนวเท่าไหร่
We're all.
ยอดจริงๆเลยพี่น้อง มีคนตามมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลย บ้าเอ้ย อุ้ย
Personne n'échappe à mon regard.
แม่นจัดแม่นจัด
Knock me down and I'll keep getting back up.
โอ้ my god จริงๆอย่างโซเจอร์ก็ไม่ได้เล่นง่ายนะครับด่านนี้เพราะ
Get out of my way or I'll run you over.
ว่าด่านมันแคบมากเลย ด่านแคบเกินนะฮะ <laughs> ผมยังหาคนไม่เจอเลยไปไหนกันหมดเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โหทุกทนทุกคงยิงมาทางผมเลยครับ
I don't quit till the fight's done.
ว้าว โอ้ เราเก็บอันตีก่อนแล้วผมได้เกนจิช็อตนั้นเทพๆไปแล้วนะฮะ คือผมว่าเกนจิก็เหมาะกับแบบนี้เพราะว่ามันแคบมากตายครับ
Enemy needs 5 kills to win.
Easy.
บ้าเอ้ย ขึ้นข้างบนแล้วโอ้คนนี้คุณเคลียร์เคลียร
Enemy needs 4 kills to win.
์ ไม่มีรถฮอกเหรอ รอหน่อยแล้วกัน
Enemy needs 3 kills.
I've got you in my sights.
I don't
Double.
It's
On
ว้าว โอเคอยู่นะ <laughs> โอเคอยู่นะฮะ
The war goes on.
Enemy needs
เล่นเงียบๆนะฮะไม่ต้องห่วงอะไรนะไม่ได้แบบ ตั้งใจเล่นนะทุกคน เหมยจังแรด
Enemy needs one.
อาจารย์ไปฮันโซไหมทุกคน ดูฟิตไหมดูฟิตดูฟิต <laughs> ดูฟิต
Personne n'échappe à mon regard.
Only through conflict do we evolve.
เดี๋ยวก็จบแล้วทุกคน หยิบมาทันได้เล่นเชื่อผม นี่ล่ะต่อยสักทีหนึ่งขอสักทีหนึ่งแค้น
Match
สุดยอดนะ แม่หนึ่งไม่เป็นไรครับต้องซีเรียสครับเน้นสนุกไว้ก่อนนะฮะ <laughs> อันนี้ผมโอเคนะเกนจิแน่นอนเชื่อผมเฮ้ยไม่ได้เสียใจว่ะ โอ้ช็อตนั้นนี่เกนจิอย่างเทพต้องใส่นานนะต้องใส่นานทำ damage นานไปหน่อย ไหนดูช็อตนี้สิ อุ้ย มัน quick sniper quick scope โบะคือของจริงคือของจริงครับผม มาครับอีกสักหนึ่งเกมฮันโซบ้างไหม ฮันโจซะหน่อย
2,
โอ้ชุดเกราะเต็มแล้วโซ
Fight.
ฮันโซ
With every death comes honor. With honor,
อยู่ไหนกันนะครับพี่น้อง
redemption.
อุ้ยเอาดูอ๋อผมโดนอะไรอ่ะ บ้าเอ้ย
See.
อย่า ผมว่าเห็นคนเล่น Tracer เยอะเหมือนกันนะ
I will not be defeated so easily.
อะไรวะน่ะ เย้ยโดนแล้ว โอ้โหเกือบตายด้วยน่ะวันนี้ผมเหมือนผมมาเก็บมันเตี่ยนะ
A minor setback.
โอ้ผมอยู่ข้างล่างทุกคน ล้านมันทุกคนล้านมัน นี่แหละตีหน้ามัน โดนหัวด้วยแต่ว่าไม่ได้ง้างครับเมื่อกี้แค่ยิงแบบปล่อยๆ โดนทอกอีกแล้วอ่ะทุกคน
See that which is unseen.
ขนาดละ โอ้ ขอบคุณครับผม damage จะมาแล้ว
Marked by the dragon.
Ultimate มาแล้วครับ
I am not deterred. See that which is unseen.
คนขึ้นมาเหรอ นี่ไง
Strike!
เอ้า โด
There is
นป้านะแต่ว่าไม่ตายนะ โดนไปทีหนึ่ง
Marked by the dragon.
อุ้ยยาเป็นตัวดีกว่าผมว่าเฮ้ย Tracer มีคนเล่นเยอะนะ Tracer บ้าง
I've never called myself a revolutionary.
Tracer
But I have I.
ไปเลยพี่น้องไปเลยครับพี่น้อง
You got what's coming to you.
Personne n'échappe à mon regard.
นี่ล่ะ ย้อนก่อน
Time.
เย้ยบูตัวเองเหรอครับอนา โอ้โหอนาโดนอนาได้ไหมอนาปลาฮิวอ๋อเนี่ยอนาต่อยนะครับทุกคน
I hope I didn't naff things up down here.
โดนหอกอีกแล้ว ขอแล้วกันนะเพื่อนนะ ย้อนเวลาเลยครับทุกคน มันจะไปยากแล้วทุกคน
Wicked!
บ้าเอ้ย
Wait, locked on!
จะตายแล้วโอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้นนะ แม่เดือดดาลจริงๆ Roadhog นี่ Roadhog ก็เป็นตัวที่เล่นพวกอันนี้ง่ายนะ
Let's try that again.
เราเป็นตัวที่เล่นพวก deathmatch ง่ายนะเพราะว่า
There we go.
มี heal มี damage ทุกอย่าง Roadhog ลองเล่น Roadhog ไหม <laughs> ลองเล่นหลายตัวฮะ
Fighters don't give up.
โอเค
We just need a solid repair every once in a while.
อ้าว last shot ด้วยปะ ไอ้ยา
Ever get that feeling of deja vu?
ไอ้ยาเพื่อนยา ผมไม่รอด โอ้ my god บ้าเอ้ย Widowmaker ยิงไปแล้ว
Back in the fight.
ย้อนเวลาก่อน
Personne n'échappe à mon regard.
Let's try that again.
สวยพี่สวย
Bombs of you need to try that.
ไปเล ยขอบคุณครับ
Smashing.
ย้อนเวลา ก่อน
Ever get that feeling?
น่าจะพุ่งไปตีมาอีกทีหนึ่ง ได้อยู่นะ ว่า Tracer ก็เล่นง่ายครับด่านนี้ผมว่า
Fighters don't give up. We just need a solid repair every once in a while.
เล่น ง่ายระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างแคบครับ Tracer ก็มีที่พุ่งไปพุ่งมาได้นะ ย้อนเวลาเดี๋ยวด่วน
Now, where were we?
อุ้ย
Enemy leads 5 kills.
พี่โดน Widowmaker ยิงไปแล้ว ไปดิพี่ไปดิพี่น้องไปดิครับผม โอ้ เฮ้ยเคนจิว่ะเคนจิตายไหมตายครับ
I'm back.
<laughs> มีฮะมีแมคครีอยู่ปะอ้าวตายครับผม เล่นที่เดิมเลยทุกคน อุ้ยเฮ้ย เปิดแล้วเขาเปิดแล้ว เขาเปิด skill เทพแล้ว
Enemy needs 4 kills to win.
4ตัวสุดท้ายครับ เราจะได้ที่1สักเกมไหมเนี่ย ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกครับ
Taking the lead.
Let's try that again.
โดน ยิงกันโอ้เดือดไปแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า อยู่ดีไปให้พี่แกฟันเฉยเลยครับ อ่ะเอ้า เฮ้ย
Lead loss.
<laughs> โดนตัวเองเฉยอะไรวะเนี่ย อย่าไปซีเรียสผมไม่ค่อยซีเรียสนะจริงการไม่ได้หนึ่งในโหมดนี้ไม่ได้ซีเรียสเลยครับทุกคน
Personne n'échappe à mon regard.
เฮ้ยขามงระยาว่ะ โอ้โหขนาดนี้ถ้าขนาดนี้แล้วก็นะ ตายครับ
Taken the lead.
ตายครับ
2 kills remaining.
ตายครับสวยครับ
1 kill remaining.
เรียบร้อยครับทุกคน
Complete.
ได้หนึ่งเกมแล้วครับ
Best place.
ได้หนึ่งเกมแรกดีกว่า <laughs> สุดจัดนะ
Play of the game.
มาได้ตอนสุดท้ายครับตอนที่ยิงไปยิงมานะครับ ดูหน่อยดูหน่อย ฮือฮือ ปึ๊บปึ๊บแล้วพุ่งมาหาผมเนี่ยปึ๊บปึ๊บไปตีปึ๊บปั๊บ โอ้โหโดนเฉย สุดยอดสุดยอดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับ map KANEZAKA นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกดีนะฮะ ตัวละครที่เน้นความไวหรือว่ามี skill ในการตีใกล้ๆเนี่ยผมว่ามี skill ในการยิง ระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะแต่เล่นตัวยิงไกลก็อาจจะเล่นได้แต่ว่าถ้าไม่แม่นจริงก็อาจจะตายเหมือนกันเช่นผมเล่นฮันโซยิงไม่โดนเลย <laughs> โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่นทีสำหรับ skin ตัวนี้นะ skin นี้ชื่อว่าอะไรนะ นี่ครับมันอ่านว่าอะไรอะ อะไรวะ โคอะไรเนี่ยโคกิชาเหรอ หรือเปล่าไม่รู้รอดูอีกทีแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แต่ไว้มาเล่นฮันโซกันแต่ได้ฮันโซผมน่าจะไปเล่นในโหมดธรรมดาเนาะกับ skin นี้นะครับผมเรียกได้ว่าเสื้อผ้าไม่เท่าไหร่แต่ใส่แว่นครับผม <laughs> โอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ